ไอซ์ ณพัชรินทร์เผยอาการป่วยตัวเองหลังสูญเสียพ่อค่อม เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนช็อกและยากจะทำใจสำหรับการจากไปของนักแสดงตลกชื่อดัง ค่อมชวนชื่น ที่จากไปด้วยโรคโควิด-19 โดยล่าสุดไอซ์ ณพัชรินทร์ ปรีดากุล ลูกสาวของน้าค่อมได้เปิดใจผ่านรายการ เมื่ออยู่กับปากอยากอยู่กับคิม หลังสูญเสียคุณพ่อใกล้ครบ1 ปี โดยเผยว่าคุณแม่ยังซมยังจมอยู่บางเป็นบ้างครั้ง แม่เลือกที่จะไม่ออกไปไหนเลย เพราะว่าถ้าไปไหนคนจำเขาได้ก็จะมาแสดงความเสียใจ ซึ่งตัวคุณแม่เขาไม่อยากได้ยินคำนี้แล้ว ตัวไอซ์ต้อง move on เราต้องทำให้ที่บ้านทั้งบ้านมันมีสีสันมาขึ้น แต่ลึกลงไปไอซ์ต้องปรึกษาจิตแพทย์ พูดถึงเรื่องนี้ทีไรจะร้องไห้ คุณหมอบอกว่าไอซ์เป็นโรคบาดเจ็บจากการสูญเสียคนรัก อาการของโรคนี้ที่เป็นคือไอซ์ไม่นอน 24 ชั่วโมง แล้วก็เหมือนจะอาเจียนตลอดเวลา ด้วยความที่เราเป็นพี่คนโตเราต้องดูแลทุกคนให้ไม่รู้สึกเศร้า ทั้งๆที่เราก็เศร้ามากๆ แต่กลับต้องเป็นคนเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้เอง ทำให้เราต้องพบจิตแพทย์เพื่อทำการรักษา